เห็นพี่ป่วยน้องก็ป่วยด้วย น้องก็เกิดทีหลังยังไม่แก่ที่ไหน ถ้าพี่เกิดก่อนแก่แล้วป่วยก็ไม่ว่าหรอกเว้ย อันนี้น้องเกิดทีหลังก็มาป่วยอีก เดี๋ยวจะพาแกะซ่อมเครื่องขยาย สี่ Channel ครับ หลังจากที่ ใช้งานยังไม่ได้ใช้หรอก แค่เอาไปเสียบลองแค่นั้นแหละ อัดครบทุกช่อง สี่ ช่อง เอาไปขับซับเบส ช่องหนึ่ง ขับเสียงกลางทั้งสามช่อง แล้วก็ลองเปิดเต็มที่ดึงกระแสสุดๆ ภาคจ่ายไฟเดี้ยงเลย ไอ จี บี ที MOSFET ช็อตเลย ไอขยาย class H เนี่ย ตามความคิดผมมันไม่เหมาะสำหรับขับซับเบสหรอก มันเอาไว้ ทำมาไว้ขับเสียงกลางมากกว่า เพราะว่า ภาคจ่ายไฟมัน อัดกระแสหนักไม่ได้ แล้วก็ น่าจะออกแบบไว้ให้ขับเสียงเสียงกลางเสียงไฮ เพราะเสียงมันจะใส ถ้าจะขับซับเบส สู้ class D ไม่ได้ครับ class D จะเอากระแสแล้วก็ ใช้พลังงานได้ถูกจุดกว่า ก็ต้องมาแกะซ่อมกันนะครับ ไม่ซ่อมไม่ได้ครับ เสียก็ต้องซ่อม ต้องใช้วิชาชีพเก่าแล้ว เดี๋ยวจะรื้อพาท่านรื้อดูเลยครับ วันนี้เราอัดสนิมครับ ไม่เคยหลังจากไม่เคยซ่อมเครื่องมาเป็นสิบสิบปี พอเครื่องตัวเองเสียก็ต้องแกะซ่อมแล้วทีนี้ เช็คซ่อมแล้วครับ ภาคจ่ายไฟ อาร์ จี ไอ จี บี ที เจ๊ง อันนี้คือแผงภาคขยายแต่ละชุด พออัดเสียงเพลงหนักๆเข้าโหลดกระแสไม่ทันระเบิดจ้อย โอ้โห ไหนเป็นอย่างนี้ นะ ตอนนี้กำลังประกอบ เปลี่ยนเฟสแล้วครับ เนี่ย อาร์ จี บี ที เสียสองตัว โอ้ย เหมือนกับฝึกช่างใหม่เลยครับ รับ สนิมเปิดตำรงตำรา อี ซี จง อี ซี จี เอามากาง ใช้เบอร์เทนรูนเรียกไปหมดเลย มันไม่มีเบอร์เหมือนกับที่ต้นฉบับก็ขุดเอาในกรุนี่แหละครับ อะไรก็หาเอาบนโต๊ะซ่อม สั่งแต่เฟด อาร์ จี บี ที มา สี่สิบ แอมป์ หนึ่งพันสองร้อย โวลต์ สองตัว ช็อตขาด พวกไอ้ทรานซิสเตอร์ เบอร์แทนก็หาเอาในกรุนี่แหละ ของเก่าๆที่เคยมีอยู่ซ่อมเมื่อสิบปีที่แล้ว เออมันก็ใช้ได้ครับ นะ แต่ว่าทนหรือไม่ทนนั้นต้องลองอีกเรื่องหนึ่งแต่สเปคไฟเท่ากัน ตำแหน่งขาไม่เหมือนกันแล้วก็ ดัดเอา อันนี้จะรับสมอง เปิดลองเครื่องไปแล้วสอง channel ตอนนี้กำลังจะประกอบ channel ตัวที่สาม อันนี้คือหนึ่ง channel อันนี้คือหนึ่ง channel channel ละ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ เป็น class H นะครับ แอม class H อันนี้คืออีกหนึ่ง channel กำลังจะประกอบเข้าไป และนี่อีกหนึ่ง channel ครับยัดเข้าไปได้ในนี้แหละแน่นเจ๊กครับไม่มีพื้นที่ว่างเลย ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้ใช้งานหนักพอไปเล่นงานหนักขับเต็มสี่ channel ขนาดนั้นแหละ ขับทั้งเบสขับทั้งเสียงกลางเปิดพร้อมกันแค่นั้นเลยครับ ภาคจ่ายไฟมรณภาพเลย เป็น สวิตชิ่งที่ ไม่น่าจะตายครับ แต่ก็ตาย นี่ครับ อาร์ จี บี ที อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนี้นะครับอันนี้คือชุด line filter เอ ซี ไฟไม่ให้เสียงฮัมเสียงจี โอ้ทำดีครับ แต่ไม่น่าเสียเร็วเลย ทำดีแต่น่าจะทนนะ เป็นภาคจ่ายไฟที่มหาโหดที่ ใช้ในตู้เชื่อมถ้าเราซ่อมตู้เชื่อมได้เราก็จะซ่อมสวิตชิ่งตัวนี้ได้ หลักการทำงานเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้จะจ่ายกระแสมหาโหดเท่ากับตู้เชื่อมสามร้อยแอมป์ ฟิวส์ทุกตัวนี่บัดกรีแบบ เนี่ยครับ บัดกรีขาตะกัวเลยฟิวส์ทุกตัว เนี่ยเห็นไหม จะไม่มีหรอกว่าฟิวส์ตัวไหน ใส่จะเปาะจะเปะไว้เพราะว่าผ่านกระแสสูงมาก ถ้าช็อตคือระเบิดเลยครับ โอ้โห น่ากลัว Power Amp Switching แต่ก็ซ่อมได้ครับไม่มีปัญหาสำหรับช่างมือเก่า ยังเก่าอยู่ กำลังจะประกอบครับยิงกาว เพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายงาน พี เอ มีแต่เคลื่อนย้ายครับ ไม่ให้มันเกิดการหลุดการสั่นได้ ข้อสายทุกจุดจะต้องแน่นเตี้ยครับ ก่อนถอดผมก็งัดกาวออกมาเหมือนกัน ผ่ามา ไม่งั้นถอดไม่ได้ เพราะว่า ออกแบบมาเขาก็ว่าให้มันทนแต่ทำไมใช้แล้วมันไม่ทน ตั้งแต่ซื้อ power มาก็เพิ่งซื้อตัวนี้แหละครับแพงที่สุด ราคาเฉียดสองหมื่น ซื้อมาด้วยใจรักครับถอนทุนไม่ได้หรอกแต่ใจมันรัก เสียงใสปิ้ง คลาสเฮดนะครับ